พี่ซิวิน เขาบอกว่าอยู่หน้าโรงพยาบาลเยอะมาก มาหน่อยเขาบอก
ไปดิ รอเฮียอะไรอ่ะไปดิ
มัน สิบบวกเขาบอกว่าสิบบวกพี่
ไปดิไปเลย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  ไปเลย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 
เขาโดนปิด ใส่หน้ากากไหมพี่สิน
แล้วแต่
โรงพยาบาลล่างล่างล่าง ข้างหลังข้างหลัง ไปข้างหลัง อ๋อนี่ไงนู่นนี่ไง ตรงนั้นอ่ะเห็นไหม
อืม
นั่นไงตรงนั้นน่ะมึงไม่เห็น
ข้างหลังน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แจ้งตำรวจไหม
ตำรวจมา
แจ้งตำรวจไหม
ลงนี่
ก็มาดิ มาดิ มาดิก็มาดิแม่งปัดดีว่ะแม่งปัดดีว่ะ เอามาดิมาดิ
ก็มา พูด
กูก็มาดิมาดิ
พูดดิ
ไอหัวทองมาดิ อุ้ยหัวแดงหัวแดงเหมือนกันเลยมาสู้กันหน่อย
อย่าพูด
อยากชอบเลยอุ้ยรถชนรถชน รถอะไรรถชนไม่ใช่รถกรุงเทพรถชน
โอ้โหโดนชนกับตาย What the fuck
รถชน
รถชนกับตาย
รถชน
ปล่อยปล่อยปล่อย
แล้วโคตรมันเลยว่ะเฮ้ยว่ะมันเลยว่ะ ไอ้หมื่นบาทหมื่นบาทมาดิ ไอ้เหี้ยโดนส้นตีนว่ะโดนลุมส้นตีนอยากโดนงงในดงส้นตีนส้นตีน
วิ่งทำเหี้ยอะไรสัตว์
เฮ้ย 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 ปล่อยปล่อยปล่อยคนนี้ปล่อย
เฮ้ยเพื่อน
นัวจัดไอ้เหี้ย
ดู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 
หน่วงจริงหมัดหมัดประเทศนี้หน่วง
ลวง
ปล่อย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 โอ้โหเพื่อน
ตามอย่าต่อยเพื่อนเองนะเพื่อน
มันมันเร็ว
ตอนนี้เรามีประมาณสิบสาม
อืมอย่าเกินเด้อ
น้องโดนเพื่อนซุนนะบางที
ถ้าเพื่อนโดนยับก็ช่วย
เออแต่แต่เมื่อกี้เพื่อนซูนเยอะไปหน่อยนะ
ขวาขวา
ตาม
ขวา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขวา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตามเรียวดิตามเรียวดิ
เฮ้ยใช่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 ลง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 เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอมึงเอาเลยเหรอ
ที่ดีมากตรงนี้
โดนลุมเพื่อนเพื่อน
โอ้ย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 โทษโทษโทษ
ออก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 
เอากันเอากันเอากันเฮ้ยใครวะไอ้นี่ใครวะ
ทีละคนทีละคน
เสื้อเขียวอะไรอ่ะเสื้อเขียวอะไร
เสื้อเขียวมันต่อยผมอ่ะ
เฮ้ยเสื้อเขียวอะไร เอาแม่งดิไอ้เนี้ยเฮ้ย
ล็อกรถไว้เลยครับ พี่พี่ล็อกรถไว้เลย
ล็อกรถไปเลยฮะล็อกรถไปเลยล็อกรถไปเลย
ตำรวจมาแล้วล็อกรถไว้เลยครับ
คนเดียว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 
คนเดียวคนเดียวพอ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 สวยสวยสวย
เก็บเก็บเก็บ
สวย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 อุ้ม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 ไปเลยเหลือคนนึงนะเหลือคนนึงบนรถนะเหลือคนนึงบนรถคันนี้นะ
พี่พี่ชายลงมาได้ไหมพี่พี่ชายเปิดเลย ผมขอยืมรถได้ไหม
ว่าไงครับว่าไงราชา
เข้า
ราชาเป้า
โยนลงมาโยนลงมาโยนลงมาเลยปล่อย
เอาเอาลูกหมาเฉย
บนรถนี่คันนึงนะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ยอมไม่ได้ว่ะ
เอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิน่ะเอาดิ
ไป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 
ทีละคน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 
แค่นั้นแค่นั้นแค่นั้นพอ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 
ผมทีหน้านะครับ
มาดิ
เอ้ยเอาเรื่องว่ะ
แยกแยกแยก
กระจายกระจายกระจาย
ไม่ไม่อยากยืนบนรถไว้ก็ได้ใครใครใครรอเฮ้ยเฮ้ยตามตามเพื่อนหน่อยเฮ้ย
โทษโทษเพื่อนสอรี่
อุ้ยตำรวจเอ้ยตำรวจตำรวจตำรวจไอ้รวดไอ้รวดตำรวจตำรวจ
ไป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 เร็ว
ขึ้นขึ้นเร็วขึ้น ขึ้นขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกคนนึง
มันเหลืออีกที่หนึ่งข้างในเหลืออีกที่หนึ่งข้างใน
เออเนี่ยเนี่ยขึ้นดิ
ฝั่งนึง
ไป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 
ไปเร็วไปที่สุดขอบฟ้าเลยลังรับลังรับ
เฮ้ยเฮ้ยมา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 แล้วมาแล้ว
ชนกูไม่เนี่ยไอ้สัส
เฮ้ยเฮียมาอย่างงี้ชนวะเนี่ย
ลบวันลบวัน
เอ้า
โทษ
โอ้ย
เดมอน
โอ้ยโทษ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  ทีละคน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  ทีละคนทีละคนใจเย็นใจเย็นได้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  นิ่งไว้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  นิ่งไว้สวย
ว่าไงครับ เล่นผัดไม้เหรอ ได้เอาดิ
ห้าไม่บาท
สงสัยอะไร กูมาทำไมที่นี่วะกูก็
มึงจะไปทำไมอ่ะมึงจะดีดตัวขึ้นมาข้างหน้าทำไมมึงยิงกูกูดี
เอ้ยโหลโหลอย่าดี
คือกูต้องจ่ายมึงสามร้อยป่ะ
ไอ้เหี้ยหมด
เย็ดเก้คนดูรอบประเทศว่ะ
เฮียไม่โคตรตื่นเต้น เดิมพันห้าหมื่นได้ป่ะครับ
รอรอพี่วุฒิก่อน
ผมขอเดิมพันได้ไหมอ่ะบอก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 พี่วุฒิก็ได้ครับ
รอรอเขาไปไหน
ได้ครับอ๋อได้ครับได้ครับเอ้ยฮัลโหลอ๋อขอโทษขอโทษครับ ไออยู่อยู่ไอโคเบลผมขอความ
เดี๋ยวนะ
ดีๆอยู่ข้างหลังผม
ขอเคลียร์หน่อยดิ
อยู่ข้างหลังผมอยู่ข้างหลังผมไปอยู่ข้างหลังผมไป
ขอเคลียร์หน่อยได้ป่ะ
อ่าขอไม่คุยขอขอไม่เคลียร์ครับ
เคลียร์หน่อยได้
ขอตาม ไอ ซี ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ก็นี่ ไอ ซี ไง ไอ ซี ฮัลโหล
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 ฮัลโหล เงียบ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 งั้น
ไม่ใช่หูมัน
งั้นอย่างนี้ไม่ต้องไม้ผัดแล้วล่ะ
ก็ไม่ต้องคุยแล้วมั้งผมว่า ผมกลับมาเล่นไง
ขอเคลียร์หน่อยดิวันนี้ตอนบ่ายอ่ะ
ผมอาจจะมา
ต่อยต๊อกแต๊กกับลามะ
อ๋อ น้องผมเองอ่ะ
อ่ะ
ไอ้ที่บอก
ขอเคลียร์ที่บอกว่าอันเนี้ยผมเห็นเป็นผู้หญิงนะแล้ว
อ๋ออ๋อใช่ผมสั่งเองผมสั่งเองผมสั่งเองว่าเอาเลย
ผม ผมไม่ทำ
เพราะว่ามีคนมาขู่บอกว่าจะกดผมให้หนักเลยวันเนี้ยเหมือนเข้าไปขู่คนในร้านซูชิไว้
ใคร ใคร
ผมไม่รู้เขาบอกมา ผมก็เลยโอเคตอนแรกผมก็กะจะ
แล้วคุณแล้วคุณไม่คิดจะเคลียร์ก่อนเนาะเราผู้หญิงสองคนนะไม่ถามก่อนเนาะ
อืมผมไม่รู้ดิ
ไม่มีเหตุผล
มาผมก็เลยเอาอ่ะ ก็ตามนั้นครับ
โอ้ผู้หญิงสองคนโอ้
ก็ตามนั้นครับ
โคตรเท่เลยโคตรเท่เลย
ตามนั้นครับตาม
เขาเล่นหมดอ่ะ
คนก็เล่นหมดอ่ะคุณดูแลคุณดูแลคนในแก๊งไม่ได้อะ
ไม่ใช่ดูแลแก๊งไม่ได้เขาเข้ามาทำงาน
ไม่ผมหมายถึงว่าคนในแก๊งคุณนะดูแลผู้หญิงไม่ได้ก็ตามนั้น ปล่อยหลุดมามันก็ต้องโดน ถูกไหม
ไร้สาระ
อ้าว
เปิดเองนะ
ก็มาเดก็มาเด
ก็ทำไมอ่ะ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
ไอ้โดงออก ไอ้โดงออกไข่ลูกก่อน
แต่แต่ผม
ไอ้โดงออก
โทษ
สวย
เอ้ยช่วยด้วยเพื่อน
Blank of Liberty นะครับ
วิ่งเก่ง
วิ่งนะมีบัฟนิดนึงวิ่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 ง
โทษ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 
เฮ้ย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 อย่าขึ้นมา
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเฮ้ยไม่เกี่ยวกับบอกนะใจเย็นใจเย็นเออเก็บภาพข่าวทุกสถานการณ์ณตอนนี้นักข่าว
ปล่อยดิปล่อยดิ
มาดิไปไหนอะขอหนึ่งหนึ่ง
ขอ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 กูขอ
เอามั่งเอามั่ง
ไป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 
กูขอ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 เฮ้ย
หายไปไหนวะ มาดิมาดิมาดิโอ้โหยัดมาเป็นร้อยมาดิ
แข่งนะแข่งนะ
เออพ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 อเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งคนเดียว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 พอคนเดียวพอ
อากิปล่อยพ่ออากิปล่อยพ่อเออเออสวยนี่ไงเข้าเหลี่ยม
โอ้ใครทำพี่กูวะล้มอ่ะเอ้ย
จะมาให้ดูทำไมวะ
ถอยถอยทุกคนออกทุกคนออกเรียบร้อย
คือดื้อเอาพูดเคดีเอาดีกว่าพี่เตยเยอะเอาพูดเคดีเอา
ใครมันเมื่อกี้ใครเปิดเพลงตอนกำลังขบวนเงินวะ
นี่นอนโรงพยาบาลไม่อีก
Back of Liberty อยู่คนเดียวครับจัดเลยครับ
ใครเปิดเพลงนี้
อุ้ยเฮ้ย
ไปกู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 
ไปเอามันเอามัน
ไปกูไปกูกูขอกูขอกูขอ
ทีละคนทีละคน
กูขอหัวแดงกับหัวแดงกูขอ
เล่นสดอ่ะเฮ้ย
มาดิ
จอนไหม
ทีละคนทีละคนทีละคน
มึงก็มาดิ
โทษโทษโทษ sorry
ถอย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 
เออ
มึงก็มาดิหัวแดงกับหัวแดงมึงก็มาดิมึงก็มาดิ
มะนาวให้มะนาวให้มะนาว
มึงก็มาดิโทษครับโทษครับโทษครับมึงก็มาดิหัวหัวแดงไม่ใช่มาดิหัวแดงหัวแดงก็มาดิมาดิก็มาดิก็มาดิต่อยดิต่อยดิ
กูโดนเพื่อนเนี่ยกูโดนเพื่อนเนี่ยเยอะเนี่ย
มาดิ
เราเราเราควรไปเต้นกันข้างล่างไหม
ปล่อยดิเช้าอ่ะ
กูบอกกูโดนเพื่อนเยอะ
กูอ่ะเพื่อนมึงไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้ซิลเวอร์เดินเปิดไป
ไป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 ตัดเพื่อนเราโดนไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้เชี่ยน้องกูโดนน้องกูโดนน้องกูโดนเร็วดีประตูเหี้ย
สัตว์หรืออยากพวกกูแล้ว เตรียมลงเตรียมลงไอ้สัตว์ไปลุย
จริง
ใครทำควยอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครทำอะไรน้องกู
เดี๋ยว
เล่าเกา
ยังไงยังไง
เฮ้ย
ยังไง
เมื่อกี้นี้เราเรานิซ่ามากเลยนะไปเปิดหน้าพวกนั้นนะ
ทำไมมันมันมีอะไรผมอ่ะ
เปล่ามันมันบอกว่าอะไรนะเขาพูดว่าอะไรวะอุตส่าห์ไม่ทำแล้วเนี่ยอยู่ดีมาเปิดหน้าเฉย
ก็อยากให้โดนเปิดอ่ะ
ต้องให้ซัดก่อนใช่ปะ
เฮ้ย
พวกเรานี่นะ
ใช่ไหมหมีนี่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 เดินตุยตุยไปแล้ว
เอ้ยไม่เอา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 
เฮ้ย เอาเฮ้ยคุณตำรวจ
ไม่เอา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 
อย่า ตีกัน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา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 
พี่หนึ่งหนึ่ง
เอาเลยเอาเลยเอาเอาเลย
ตำรวจเด้อตำรวจเด้อ
เมื่อกี้ไม่เห็นนะหลับตา
โอเคโอเคขอบคุณครับ
ผมเปล่าครับ ผมมาหายา
สักครู่นะ
เฮ้ยเสียงยังวะ พี่จอนพี่จอนตำรวจ
ไม่อยู่ดอก
มาเด็ก็มาเด็ก็มาเด็
เอาเพื่อนกูเหรอมึงอะฮะ ขอโทษฮะ เอาเพื่อนกูเหรอมึงเอาเพื่อนกูเหรอฮะ
เพื่อนกู
ฮะ
เพื่อนมึงด้วยมาดิ
มาเด็เฮ้ย
ละคร
เฮ้ยมึงไม่อาบน้ำดีกว่ากินตัวมึง
ฮะ
ไม่เจอนะนี่ไง
ระงับเลยระงับเลยระงับเลย
โอ้
ระงับเลย
โอ้
พี่จอนไม่ฟัง
โอ้โห
ระงับเลย
โอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะมันทำน้องกูก่อนอ่ะ
เฮียใจเย็นเฮีย
เดี๋ยวกูเปล่าไอสัตว์
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยพี่พี่พี่คำพูดคำพูดพี่เบาหน่อย
เฮียไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นึกว่าเจ๋งไอ้เหี้ย
อะไรเฮียไม่เอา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 พอพอพอ
ไม่เธอบอกมาว่า
น้องกูอยู่เฉยๆของกูอ่ะ
เออเฮียพอ
หมีพาซวยว่ะมึงเห็นตำรวจกันมึงไม่หยุด
หืม
ตั้งมาล่ะ
อะไรนะ
ตั้งมาล่ะ
คือมาสองแล้วเก่าเงี้ยเหรอ
ก็ไม่เก่าอ่ะก็หนึ่งหนึ่งก็ได้อ่ะเมื่อกี้ลุมเป็นสิบสองก็ไม่เห็นร้องเลย ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเอาเฮ้ย
ปากแซบนะมึงเนี่ย ก็อยู่ของกูดีๆแล้ว
ไม่ใช่ คุณคุณเม้ง
ครับ
คุณเม้งเจอรถคันไหนฉีดให้กระเด็นเลยนะ
ได้เออลุงลุงลงก่อนลุงโอ้โห
ลุง
โอเค
ดื้อดื้อดื้อ ดื้อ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  ดื้อดื้อดื้อ
มึงนำหน้าลุงเลยดีกว่ารถมึงจะได้แบบว่าถ้าเกิดเจอแบบว่าอย่างเงี้ยมึงจะได้บัฟบัมให้ลุงเลย
สวย ไม่ต้องรีบ ดื้อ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 
ลองเอมายังอ่ะลองเออยู่ในวอลยังอ่ะ ลองเอลองเอเนี่ยได้ยศยังอ่ะ
เอาเอาแหกแหก
โอ้โหนี่หนูคนนี้มันร้ายวะ เฮ้ยนั่งอยู่ข้างๆใจมันได้วะ แล้วบอกลองเอลุงมีรูปให้ดูอ่ะแต่ขอตังค์หน่อย เออลุงมีรูปมีรูปแบบว่าลินดาทำอะไรไว้อะ
ลาก่อนฮะลุง ฮะ ก็มาดิฮะ คุก เนี่ยแหละคุกฮะ คุกฮะผม